ใครอยากออกไปข้างนอกกับพี่ ใครอยากออกไปข้างนอกกับพี่ๆใครคะ ใครอยากออกไป ใครอยากออกไปบ้าง ตาหวาน ออกไปเที่ยวข้างนอกไหม ไปไหมคะ ไปไหม ไหนใครอยากไปอีก ใครอยากไปอีกคะ ตาหลงอยากไปไหม ตาหลงอยากไปไหมคะ อยากไปไหม น้ำส้มล่ะอยากไปไหม น้ำส้ม <laughs> เอ้า น้องตะวันอยากไปไหม อยากไปเที่ยวข้างนอกกับเขาไหม ไปวิ่งเล่นข้างนอกหนุน ไปไหมคะ ตะหวานไปกับเพื่อนไหม ไปเปล่า ไปเปล่าไปเปล่า ไปไหมคะ ไปไหมคะไปไหม ใครอยากออกไปข้างนอก น้ำชมไปเปล่า ไปไหมคะไปสวัสดีจ้าสิสวัสดีจ้าก่อน ไปสวัสดีจ้าก่อน เอาใครสวัสดีจ้าสวยได้ออกไป ได้ออกไปใครสวัสดีจ้าสวยๆได้ออกไปนะคะ เอาน้ำส้มไม่ออกเหรอ ไม่ออกเหรอสวัสดีจ้าก่อนถ้าจะออกสวัสดีจ้าก่อน ดีจ้าดีจ้าสวยๆเลย เอาไม่ทำตามคำสั่งแล้วจะออกไปยังไงเนี่ย ไม่ฟังแล้วจะออกไปยังไงเนี่ย ดีจ้าสิ และแล้วก็ได้ออกมาข้างนอก ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมด น้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้ม ดูใครบนหลังคาน้ำส้ม แม่หมูดูใครบนหลังคาหนุน อ่ะแม่หมูก็อยากไป นู่นหลังคาฝั่งนู้น เห็นไหม เห็นเปล่า เห็นใครบนหลังคาไหม ได้ออกมาก็มีความสุข วิ่งเล่นกันสนุกทุกเย็นเลย